ก็ก็ขึ้นอยู่กับแบงก์ชาติไง
แบงก์ชาติจะยอมไหมอ่า
อ่า อ่าถ้าแบงก์ชาติจะยอมไหมแต่ถ้าเกิดแบงก์พาณิชย์ลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้ผู้ประกอบการนะผมว่าแบงก์ชาติอาจจะยอมอย่างน้อยก็มี
ค่ะ อ่าฮะ
time period
อืม หรือว่ากินเวลาเอาสักเก้าเดือนหรือว่าอ่ะอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยมีความเป็นไปได้ฮะ
อ่ะให้ให้ ให้ timing ให้กรอบเวลากับแบงก์พาณิชย์แบงก์พาณิชย์ก็จะบอกว่าโอเคตนเองไม่มีต้นทุนจะสามารถลดดอกเบี้ยเงินกู้ได้แต่เจ้าตอนนี้มันคือมัน
ถูก
ศูนย์จุดสองสาม แล้ว
อ่า
ถ้าลงไปอีกคือต้องคือศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะได้ไหม
อ่า ก็ก็ขึ้นอยู่กับแบงก์ชาติไง
แบงก์ชาติจะยอมไหมอ่า
อ่า อ่าถ้าแบงก์ชาติจะยอมไหมแต่ถ้าเกิดแบงก์พาณิชย์ลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้ผู้ประกอบการนะผมว่าแบงก์ชาติอาจจะยอมอย่างน้อยก็มี
ค่ะ อ่าฮะ
time period
อืม โอ้โหคือถ้าเกิดยอมลดครั้งนี้แบงก์ชาติยอมสักหนึ่งปีอะหรือว่ากินเวลาเอาสักเก้าเดือนหรือว่าอะอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยมีความเป็นไปได้ฮะ
อ่ะให้ให้ ให้ timing ให้กรอบเวลากับแบงก์พาณิชย์แบงก์พาณิชย์ก็จะบอกว่าโอเคตนเองไม่มีต้นทุนจะสามารถลดดอกเบี้ยเงินกู้ได้
ถูกถูก
อันนี้ เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม โอ อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ จะลดทันทีเลยนะคะคุณผู้ชมให้จับตาดูวันนี้สถานการณ์เนี่ยคืออาจจะดูแล้วเอ้ยไม่มีอะไรเพราะว่า
ครับ อย่าดูแค่ตรึงอัตราดอกเบี้ยนะครับให้ดูเชิงลึกว่ากนง.มีการส่งสัญญาณอะไรต่อไปครับ
ใช่ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะดังนั้นวันนี้เห็นไล่ซื้อ KBANK SCB BBL บ่ายนี้ยังเล่นต่อได้นะคะนี่นะ
ใช่ครับอ้าววันนี้ไปดูในตัวของตัวหุ้นเล่นวันนี้ครับยังพอมีเวลานะฮะไปเร็วๆครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ